สวัสดีครับ ต่อไปเป็นวิธีการตกแต่งชิ้นงานชิ้นวางเท้าที่ได้เคยทำไปแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดชิ้นงานชิ้นวางเท้าที่เราเคยทำไป จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ ให้เลือก Front Plane เลือกพื้นผิวนะครับ สร้างสี่เหลี่ยมแบบ Corner Rectangle กำหนดขนาดด้วย Smart Dimension ครับ ด้านนี้ยาวสิบครับ ส่วนด้านนี้หก ห่างกันหนึ่งครับ ห่างกันสอง เราก็จะได้สี่เหลี่ยมในลักษณะนี้นะครับ เราก็ติ๊กถูก หลังจากนั้นเราก็ทำการ extrude cut ให้ตัดชิ้นงานเล็กลงไปหนึ่งมิลลิเมตร ก็ติ๊กถูกครับ เราจะได้ชิ้นงานลักษณะแบบนี้ครับ อันดับต่อไปเราก็จะมาทำการสร้างแกนอ้างอิงขึ้นมานะครับ ให้เลือกแบบ two point นะครับ ก็คลิกที่จุดที่คลิกที่เส้นสองเส้นนี้นะครับ นำเมาส์มาชี้ที่เส้น เราจะเกิดจุดสีส้มครับ ให้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะเกิดแกนอ้างอิงขึ้นมาครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง linear pattern direction หนึ่งนะครับกำหนดให้เป็นเส้นนี้ครับ spacing นะครับ เจ็ดจุดสอง number of instance สิบ ส่วน direction สอง นะครับ เราก็เลือกเป็น axis spacing สิบสองจุดห้า ครับ เออ spacing สิบสองจุดห้า ครับ แล้วก็ number of instance แปด feature of pattern ให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการตัดสี่เหลี่ยมบางสี่เหลี่ยมที่เราไม่ต้องการนะครับ ด้วยคำสั่ง instance to skip นี่นะครับ ให้เรานำเมาส์ไปคลิกที่จุดตรงกลางของสี่เหลี่ยมนะครับ ก็มีจุด หก หก ห้า หก สี่ หก นี่ครับ ให้เป็นระยะ สี่คูณสี่ นะครับ ก็คือกว้างสี่ยาวสี่นั่นเอง แล้วก็ติ๊กถูกครับ เราก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ขึ้นมา แล้วเราก็มาเปลี่ยนมุมมองเป็น front plane อ๋อก่อนเปลี่ยน front plane นะครับ ให้เราทำการสร้าง plane ขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกที่พื้นผิวครับ ครับ เราก็จะได้อย่างนี้นะครับขึ้นมา ก็ติ๊กถูกอ๋อ angle นะครับ ให้เป็น เก้าสิบ ก็ติ๊กถูกครับ แล้วเราก็ทำการสร้าง center line นะครับ คลิกที่พื้นผิว ทำการสร้าง center line นะครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมแบบ center rectangle ขึ้นมา กำหนดขนาดนะครับ ให้ด้านนี้นะครับ ยาว แปดสิบ และด้านนี้นะครับ และด้านนี้นะครับ ยาว สิบสอง แล้วก็ทำการ extrude ชิ้นงานนะครับ ให้ชิ้นงานนะครับ มีความหนา สามมิลลิเมตรออกมานะครับ ชิ้นงานจะมีลักษณะแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ fillet ชิ้นงาน ให้รัศมี fillet นะครับ หนึ่งมิลลิเมตร ก็ติ๊กถูกครับ หลังจากนั้นเราให้ใช้คำสั่ง mirror ครับ เลือก plane แล้วนะครับ ก็คือด้านก็คือ plane ที่เราสร้างขึ้นมา ก็เลือก feature นี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ติ๊กถูก Feature to Mirror นะครับ ให้เราลากให้เราเลือกส่วนที่เราสร้างที่ยื่นออกมาจากชิ้นงานวางเท้านะครับ ติ๊กถูก แล้วก็ทำการ fillet ถ้าหากยังไม่ fillet นะครับ หรือเราจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ทำ mirror อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือก plane เลือก ติ๊กถูก ก็จะได้ชิ้นงานที่ fillet เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการ fillet ชิ้นงานนะครับ กำหนดให้รัศมี fillet ชิ้นงาน สองมิลลิเมตร แล้วก็ทำการ fillet เราก็จะ fillet ตรงมุมนี้นะครับ ให้รัศมี fillet หนึ่ง มิลลิเมตร ก็ติ๊กถูกครับ เสร็จแล้วครับ ชิ้นงานชิ้นวางเท้า